สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆผมช่างโดมนี่แหละเฟอร์นิเจอร์วันนี้จะมาทำโต๊ะติดผนังแบบชั้นวางแล้วก็ โต๊ะทานอาหารได้นะครับ แบบพับเก็บได้ไม่เกะกะพื้นที่นะครับสำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยๆนะครับก็สามารถทำโต๊ะแบบนี้ได้นะครับส่วนวัสดุและขั้นตอนจะทำอย่างไรไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เตรียมเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วตัดเป็นท่อนไว้นะครับส่วนนั้นที่ผมถือความยาวจะอยู่ที่สามสิบเอ็ดเซนนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งก็สามสิบเซนนะครับแล้วก็ไปด้านนู้นสิบเซนนะครับ ก็ตัดทั้งหมดว่าชุดหนึ่งก็หกอันนะครับแล้วก็แบบนี้อีกสองอันนะครับ จากนั้นผมก็จะวัดจุดเจาะที่สามสิบเซนนะครับ แล้วผมก็จะเอาเหล็กมาทาบนะครับ เพื่อจะได้วัดจุดเจาะทั้งหมดนะครับ จะเว้นไว้หนึ่งเซนนะครับ สาเหตุที่ผมต้องเว้นไว้หนึ่งเซนนะครับเพราะว่าด้านนี้จะติดกับฝาผนังห้องนะครับเมื่อพับขึ้นหรือดึงออกจะได้ไม่ครูดกับผนังห้องนะครับ จากนั้นผมก็วางเรียงกันแบบนี้นะครับโดยเว้นระยะห่างจากกันประมาณห้ามิลนะครับและผมก็จะเอาเหล็กมาทาบไว้ ให้ตรงแล้วก็จะแต้มจุดยึดไว้นะครับ โดยเหล็กที่ผมใช้ก็จะเป็นปลายไขควงนะครับ ประมาณห้ามิลนะครับ จากนั้นก็มาวัดระยะมาร์กจุดเจาะกันนะครับ ก็ผมจะวาดที่หัวเหล็กทุกอันเลยนะครับ แบบนี้แบบนี้เลยนะครับ เมื่อวาดเสร็จนะครับผมก็ทำการตอกนะครับเพื่อจะได้เป็นมาร์กจุดเจาะนะครับ นี่ครับผมเจาะมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญของโต๊ะพับแบบนี้นะครับคือรูต้องตรงกันจริงๆนะครับหากเอียงแม้แต่นิดก็จะทำให้โต๊ะฝืดเวลาดึงขึ้นดึงออกนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้น็อตความยาวสองนิ้วครึ่งนะครับ ใส่เข้าไปในรูนะครับแล้วก็จะเชื่อมปิดหัวไว้เลยนะครับ เอาให้หัวน็อตโผล่มาแค่นิดเดียวนะครับแล้วก็เชื่อมปิดเลยนะครับ นี่ครับลักษณะที่ผมเชื่อมเสร็จขัดเสร็จนะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วประเดี๋ยวผมก็จะทำการ ตัด หัวมันออกนะครับ เมื่อตัดหัวน็อตเสร็จนะครับ ผมก็จะผ่าเหล็กบางๆมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมาแปะ เชื่อมแปะปิดหัวไว้นะครับ จากนั้นผมก็จะตัดเหล็กกล่องความยาวห้าเซนนะครับ เพื่อใส่ดักระยะตอนพับขึ้นพับลงนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการวัดหัวเหล็กที่เกินออกไปนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมใส่ผมจะใส่ให้เกินไปนะครับ แล้วครับผมจะตัดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะที่ผมตัดหัวเหล็กออกไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่แบบ เสมอกันแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะเอาแผ่นเหล็กแผ่นบางนะครับ มาอุดปิดรูไว้นะครับ เพื่อจะให้ดูสวยงามก็เป็นอันเสร็จนะครับ ขั้นตอนตรงนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นยกลงดูนะครับ ว่ามันจะฝืดหรือไม่นะครับ ก็ทดลองแล้วไม่ฝืดนะครับ ก็จากนั้นผมก็จะใส่เหล็กตัวขวางเลยนะครับ ส่วนเหล็กตัวขวางนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ผมจะตัดไว้ แปด ท่อนนะครับ จากนั้นผมก็ทำการเชื่อมเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมจะตัดคลิปที่เป็นส่วนที่เชื่อมออกนะครับ เพื่อไม่ให้แสง ไปเข้าตาท่านผู้ชมนะครับ แต่อาจจะมีหลุดรอดไปบ้างต้องขอไปด้วยนะครับ นี่ครับ พอเชื่อมเสร็จก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ ผมก็จะ ขัดแต่งเจียให้เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เตรียมเหล็กฉากสองอันนะครับ เจาะรูไว้นะครับ เพื่อยึดสกรู ที่ผนังนะครับ แล้วก็จะ ตัดมา ยี่สิบเก้า เซนนะครับ จะออกลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเชื่อมไปเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อีกประเดี๋ยวก็จะใส่ขาหน้าโต๊ะเลยนะครับ นี่แหละครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ขาในตรงกับ ชั้นวางด้วยนะครับ แล้วก็จะเจาะรูให้ไว้ร้อยกับ ท็อปหน้าโต๊ะ ไว้เลยนะครับ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่จะทำนะครับ แล้วดูแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับก็ทักมาถามกันได้นะครับและหรือว่าจะคอมเมนต์มาถามกันก็ได้นะครับ เพราะว่างานที่ผมทำก็ผมจะทำส่งให้ลูกค้าบางครั้งก็ไม่มีเวลาจะอัดอัดคลิปนะครับก็จะข้ามขั้นตอนไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะทุกอย่างก็ทำคนเดียวนะครับ YouTube ก็อยากจะทำนะครับแต่งานที่ประจำก็ ต้องทำอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พ่นสี ดำด้านนะครับลูกค้าก็สั่งมาแบบดำด้านนะครับ ก็พ่นสีเอาไว้นะครับจากนั้นก็ประเดี๋ยวก็จะไปติดท็อปหน้าโต๊ะนะครับ เนี่ยครับลักษณะตอนติดตั้งและคางออกนะครับแล้วก็จะมีตอนที่พับขึ้นนะครับจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะติดตั้งท็อปหน้าโต๊ะนะครับความกว้างอยู่ที่สามสิบเซนนะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดสิบเซนนะครับ ก็ใช้ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ ผมจะใช้การยึดสกรูจากเหล็กที่ผมเจาะขึ้นไปที่แผ่นไม้นะครับ และระยะห่างของแผ่นไม้ก็จะอยู่ที่ห้ามิลนะครับ ส่วนแผ่นหน้าสุดนะครับผมก็จะใช้ไม้มาประกบอีกสิบเซนนะครับความสูงนะครับ เพื่อจะปิดหน้าโต๊ะให้ดูสวยงามนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้เดือยกลมนะครับอุดรูสกรูไว้นะครับ แล้วก็ขัดแต่งทาสีให้สวยงามไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะมาใส่ตัวล็อกนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับเวลาจะกางก็ต้องปลดตัวล็อกนี้ออกก่อนนะครับมันจะไม่หล่นลงมานะครับ โต๊ะก็จะเป็นชั้นวางอยู่เช่นเดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ โยกก็จะไม่ลงนะครับถ้าหากไม่ปลดตัวล็อกนะครับ ครับหากพี่ๆเพื่อนๆเห็นนะครับจะมีโชคอยู่หนึ่งคู่ด้วยนะครับผมจะใส่โชคไว้ด้วยเพื่อ smooth นะครับแต่หากไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าว่าทำใช้เองหากใครจะทำแบบไม้ ก็จะสะดวกง่ายและง่ายกว่าเหล็กนะครับ แต่เหล็กก็ดีอย่างหนึ่งคือมันจะตรงกว่าเราไม่ต้องปรับหน้าไม้ให้เยอะแยะนะครับ อยู่ที่ความถนัดนะครับหากที่ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อยากจะทำดูก็ ทำได้นะครับแบบไม้ก็ได้แบบ เหล็กก็ได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้ด้วยนะครับและผมก็จะพยายามทำคลิป ดีๆมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมอีกนะครับหากคลิปนี้ไม่ดีอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ